อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธัง
ภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภะ
คะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะ
คะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตังโคปนาภะคะวันตังเอวังกัลยา
โนกิติสัตโตอภุกโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ
บุทวารหันตวรตาดิคุณาภิยุโต สุ
ธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โบเทสิโยสุชนตังกมลังวสุโร วันดามหังตมะระยังศิรสาชิเนดัง พุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ปาธมานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหัสมิตาโสวะพุทโธเมสามิติสโร พุทโธดุขาสคาตาจาวิทาตาจหิตัสเม พุทธัสสะหังนิยาเดมิสาริรันชีวิตันติดัง วันดันโตหังจริสามิพุทธเสวะสุโบหิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเชนะ วัฏยังสัตตุสาสเน พุทธังเมวันดมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สาเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา
สวาคาโตภะคะวตาธัมโม
สันทิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโบวิญญูหิติ
สวาคาตาตาลิคุณโยกวาเส
นาเสโย โยมาคาปะกะปยติวิโมขเทโด ธัมโมกุโลปปตนาตถาทาวิคารี วันดามหังตมะลังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินางสรณังเขมมุตตมัง โยติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะหัสสมิดาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขาสคาตาจาวิทาตาจหิตัสเม ธัมมัสสะหังนิยาเดมิสาริรันชีวิตันจิดัง วันนันโตหังจริสามิธัมมาเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเชนะ วัฏยังสาธุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สาเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสเตชะสา
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาว
กสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สา จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยานิดังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
สัทธัมมโย สุปฏิปฏิกุณาลิยุโต
โยธาปิโทอริยปุคลาสังฆเสโท สีลาดิธรรมปวราสยกายจิตโต วันดามหังตมริยานปนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันดามิตังเสเรนะหัง สังฆาสาหัสมิดาโสวะสังโฆเมสามิติสโร สังโฆดุขาสคาตาจาวิทาตาจาอิทัสเม สังฆาสาหังมิยาเดมิสาริรันชีวิตันติดัง วันดันโตหังจริสามิสังฆโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเชนะวัฏยังสัตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สาเพปิอันตรายาเมมาเหสุงทัสเตชะสา
อาชมยาปัจเวคิตวายังจีวรังปริพุตัง ตัง
ยาวาเดวาสีตัสสะปฏิฆาตายะ วันหัสสะปฏิฆาตายะ ลังสมากัสสวะตาสัพพสิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเดวะหิริโกปินาปฏิชานาทัง อาชมยาปัจเวคิตวายโยปิณฑปาโตปริพุโต โสเนวดวายนามาดายนามันธนายนาวิภูสนายะ ยาวาเดวะอิมัสสกายสัตถิติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพระมจริยานุกาหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเดสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาชมยาปัจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวาเดวสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมกัสสวาตาสัพพสิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเดวะอุตุปริสยาวิโนทนังปฏิสัลลานารามัทัง อาชมยาปัจเวคิตวายโยกิลานะปัจจยเพสัชชะปริคาโรปริพุโต โสยาวาเดวะอุปันนานังเวยาบาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อาปยาปชาปรมตายาติ
อหังสุขิโตโหมิ
นิตุโคโหมิ อาเวโรโหมิ อาพยาปโชโหมิอานิโคโหมิสุขีอัตานังปริหารามิ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาเวราโหนตุสัพเพสัตตาอัพยาปชาโหนตุสัพเพสัตตาอนิคาโหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพสัตตาสัพพะทุกขาปมุญจันตุสัพเพสัตตาลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ สัพเพสัตตากัมมสกากัมมดายาดากัมมโยนิกัมมบันทุกัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติกัลยาณวาปาปะกังวาตัสสะทายาดาภวิสันติ